คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาบอกทริคเล็กน้อยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่ขอปืนนาวีไปต้องขออภัยจริงๆนะผมเพิ่งมาย้อนดูนะว่าผมมีปืนนี้อยู่แล้ว ซึ่ง แสดงว่าผมต้องมี mod ตัวใดตัวหนึ่งที่ผมลงไปแล้ว แล้วมันมีปืนมาให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมันง่ายกว่าวิธีที่ผมสอนไป ผมสอนไปมันยากอะเนาะต้องไปแก้โค้ดอะไรแก้อะไรอีกน่ารำคาญเนาะเพราะฉะนั้นนี่วิธีนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น mod นี้แหละ เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูนะครับว่าใช่หรือเปล่ามาครับ เป็นคลิปสั้นๆ ไม่มี intro ไปไวๆเลยนะครับ คลิกเข้ามาดูที่ Mod Manager UI ครับ เพื่อความชัวร์ผมจะปิดให้หมดเลยนะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับปืนนะครับ นี่นี่ ปิดหมดปิดหมด หมดเลย ออกหมดเลย โอเคครับ ผมปิดทั้งหมดละแล้วกด save นะครับ แล้วเดี๋ยวลองเข้าเกมกันดูนะฮะว่า ทุกอย่างหายไปหรือยังนะครับ ถ้าหายไปแล้วก็จะมาทำการลง mod ไอ้กันไอ้ mod ร้านค้าปืนนี่อีกทีหนึ่งนะครับ มาเข้าเกมกันเลย โอเค เข้าเกมเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองสิ Rampage ยังอยู่ Rampage มันลงไม่ได้ลงใน mod loader นะครับ มันลงใน script hook เนาะ อันนี้น่าจะเป็น mod ไหนสัก mod หนึ่งที่ยังอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เกี่ยวกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ เห็นไหมไม่มีปืนนาวีแล้วนะ โอเคนะ ตามนี้นะครับ สรุปแล้วไม่มีนะครับ ผมลบออกไปหมดเรียบร้อยละ หลังจากนั้นนะครับ กลับเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวดูก่อนนะวิธีลงใช้อะไรบ้าง ลืมละใช้แค่ mod loader นะครับ LML เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับ กดโหลดมาเลย โหลดมาเลย เดี๋ยวทำวิธีลงให้ด้วย จะได้ไม่ต้องย้อนดูนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการลงนะครับ ง่ายๆสั้นๆเลยครับคุณผู้ชมครับ เข้ามาที่ เหมือนเดิม ร้านค้าไม่ใช่คลังเปิด Steam พูดมั่วซั่วอีกแล้วกู เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับ แล้วก็เข้าที่ LML ก่อนเลยนะครับ คลิกเข้ามาครับ เหมือนเดิมครับสำหรับ LML ก็ Mod Loader ครับ คลุมทั้งหมดนะครับ ยกเว้นไฟล์สุดท้ายนะครับ แล้วลากเข้ามาหน้าตัวเกมแบบนี้นะครับ ผมลงแล้วก็จะสคริปต์เหมือนเดิมครับ กดออกมาครับ Mod Manager ครับ ที่มันจะมี UI แบบนี้ ให้คุณผู้ชมลากลงไปหน้าตัวเกม หรือไว้หน้า Desktop ก็ได้นะครับ เหมือนกันแค่เราต้องเปิดใช้เหมือนเดิมนะฮะ โอเค ผมลงไปแล้วก็จะสคริปต์เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ กดปิดสำหรับ LML ต่อมาครับDistinct Gunsmith นะครับ ก็เป็นร้านค้าปืนที่มีปืนนาวีอยู่ในนั้นด้วย ง่ายๆเลยครับ คลุมทั้ง2ไฟล์ครับ แล้วลากลงมาหน้าตัวเกมแบบนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่มั่นใจก็นี่เลยครับ ลากอันนี้มาก่อนหน้าตัวเกมนะครับ ผมลงแล้วก็จะสคริปต์ครับ ต่อมาคลิกเข้าไปที่ LML ครับ แล้วเอาเนี้ย ลากเข้าไปที่ LML ครับแบบนี้นะครับ โอเคแบบนี้นะครับผมลงไปแล้วก็จะสคริปต์เหมือนเดิมครับ ปิดป้าย ลบเลย เร็วไหมครับไม่เร็วนะ พอดีพอดีโอเคครับหลังจากลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาที่ Mod Manager นะครับไม่ว่าคุณผู้ชมจะวางไว้ไหนหรือแอบไว้ไหนก็ตามแต่กดคลิกเข้าไปครับ เข้าไปที่ Mod Manager UI กลับมาที่หน้าตัวเกมนะครับแบบนี้นะครับแล้วกด Copy ตรงนี้มา ก๊อปตำแหน่งมานะครับ กดที่จุด3จุดนะครับแล้วก็วางตำแหน่งไปเลย กด Enter ด้วย ให้มันขึ้นหน้านี้นะครับแล้วก็กด Search แล้วกด Save อย่างนี้นะครับแล้วก็มาที่ตารางอันที่2นะครับ แล้วก็หาที่เราลงไปเมื่อกี้นะครับก็คือ Gunsmith อันนี้ติ๊กเลย ติ๊กเลย เรียบร้อยผมจะเปิดแค่ Gunsmith นะครับแล้วจะเข้าไปดูว่ามีความต่างไหม ปิดเลย ปิดเลย และเข้าเกมปกติครับ ผมชอบพูดว่าปกตินะแต่ทำไมพอมารีบๆพูดในเวลาอัดคลิปชอบพูดว่าปกติวะ ไปติดมาจากไหนวะเนี่ย ขอดูปืนหน่อยซิว่าปืนนาวีกูกลับมาหรือยัง อ่ะนี่เห็นไหมคุณผู้ชมมันกลับมาแล้วปืนนาวีเห็นปะนาวี นี่ใช่ไหมปืนที่คุณผู้ชมอยากได้ลวดลายลวดทรงแบบนี้ใช่หรือไม่ครับผม แล้วมันภาษาอาจจะทุยมันสามารถปรับแต่งได้หรือไม่
Add some rifling into that
ปรับได้นะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับจะปรับอะไรก็ตามใจนะผมไม่ปรับแล้วกันเสียเวลา
It's
ขอดูสไตล์หน่อยสิมันเปลี่ยนสีได้ปะ
We also offer an engraving service in case you are interested.
อ๋อเปลี่ยนสี ได้ โอเค ตามนี้นะครับ ปืนนาวี นะฮะ โอเค โอ้ของน้อยลงไหมเนี่ย อ๋อนี่คือร้านค้าแบบไอ้ Gunsmith เหรอทำไมของกูหายเช็ดเลยอ่ะ แบบนี้จะดีเหรอ อันนี้ผมลงเป็นไกด์แนวทางเฉยๆนะครับอุ้ยมีของออนไลน์ด้วย ซื้อได้ด้วยเหรอ โอเคครับก็ตามที่เห็นเลยแคตตาล็อกปืนก็เหลืออยู่แค่นั้นอ่ะ
Know if you need
คุณผู้ชมสามารถไปลงเพิ่มเติมได้นะครับอย่างเช่น offline mode อันเนี้ยเห็นไหมอยู่ในหน้าLML เลย นะครับ offline mode ก็ดีนะครับมันก็จะมีของจากโหมดออนไลน์มาให้นะครับเหมือนกันเลย นะครับมีสีเพิ่มมีอะไรเพิ่มมาให้
Just ask if you need
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมจะทำทุกอย่างได้เหมือนโหมดออนไลน์นั่นเองนะฮะ ส่วนวิธีลงผมคิดว่าน่าจะลงเหมือนกันนะฮะอ่ะใช่ครับลากไปเลย LML ได้เลยนะครับเหมือนกับที่ผมทำเมื่อกี้เลยแค่เอาไฟล์นี้เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็กดเปิดในหน้า Mod Manager UI นะครับตามนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับเผื่อใครต้องการเพิ่มเติมแต่สำหรับผมผมเอาแค่นี้แหละเพราะว่าคำขอของคุณผู้ชมก็คือปืนนาวีนะครับผมก็มาทำให้แค่ปืนนาวีนะฮะ อ่ะดูซิใช่ไหม นี่ใช่ไหมกระบอกที่ตามหา ใช่หรือไม่ มันยาวแท้ล่ะ มันต้องใช่แล้วละไม่ใช่ไม่ได้แล้วจริง ใช่ไหม
Okay then.
เสียงปืนปกติ โอเค ก็จะ reload เร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตัว mod อะไรเพิ่มเติม มันก็เป็น reload ของเกมอะ reload เวอร์ๆโอเค ตามนี้แล้วกันแค่นี้ละออกละ เดี๋ยวจะเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยสามอันเนี้ยคุณผู้ชมไปลงกันได้เลยนะครับ สำหรับนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เช่นเคยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ โอเค บ๊ายบาย